สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับคลิปไฮไลท์การแข่งขันนะครับของสเปอร์ที่ผมคุมนะครับ ซึ่งนัดนี้สเปอร์ของผมเนี่ยจะไปเยือนคริสตัลพาเลซนะฮะ ในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปไฮไลท์การแข่งขันกันเลยครับ ก็ช่วงก่อนเข้าเกมก็จะมีโฆษณา จากตัวเกมนะฮะไม่ว่าเราจะเล่นกี่นัดกี่นัดก็จะมีโฆษณาแฝงมาในตัวเกมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่านัดนี้สเปอร์ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงฮะสเปอร์ก็จะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ จะมีโกฮะคาซานิก้านะครับ แบ็คขวาจะเป็นแซกอูริเย่เซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวเป็น โจโชฟอยนะฮะฟอนต์นะฮะอ่านผิดขออภัยครับ เยเนสันซานเชสฮะเลเกลอนกองกลางเป็นแอลลี่กับวิงฮะ ตัวรุก4คนจะเป็นสตีเฟนเบิร์กวิงนะฮะซอนฮองมินมูล่าแล้วก็เฮลิเคนครับ เข้าสู่สนามการแข่งขันครับพรีเมียร์ลีกนัดนี้เรามาเยือนนะครับสเปอร์ บุกจากขวาไปซ้ายคริสตัลพาเลซบุกจากซ้ายไปขวา กรรมการครับหยิบลูกบอลไป และนี่ก็คือรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมกำลังจะมีแผนที่จะขาย ตอนนี้ผมขายคอสตาแล้วนะครับ ประกาศขายอยู่ แล้วก็ มีแผนที่จะขายเฮลิเคนกับซอนฮองมินนะครับ เพื่อจะเอาเงินมา ระดมทุนในการสร้างสโมสรในอนาคตนะครับ เพราะผมจะเน้นปั้นดาวรุ่งนะฮะต่อไป แต่สำหรับเคนกับซอนเนี่ยผมจะไม่ประกาศขายนะครับ แต่ผมจะให้สโมสรที่อยากได้เนี่ยเข้ามาซื้อเองนะครับ ค่าตัวมันจะได้สูงนะฮะ สามารถ เรียกค่าตัวได้นะครับ ถ้าเกิดไปประกาศขายเนี่ย จะถูกกดค่าตัวนะครับ โอกาสแรกของสเปอร์ครับ ยิงชนเสาฮะ บางช่วงบางตอนผมอาจจะมีการ setting เกี่ยวกับความไวในการไปไฮไลท์การแข่งขันนะครับ เพื่อให้มันสอดคล้องฮะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป สกัดบอลได้ครับนี่กองกลางเข้ามาซอนจ่ายเข้ามาข้างในครับเฮลิเคน ยิงออก ด้านข้างไปครับโล่งๆทีนี้แจ็คบาลัดนี่วิ่งเข้าไปไม่ทันแล้ว สำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้อยู่หรือว่าเพิ่งจะเข้ามาเล่นนะฮะหรือว่าอยากเล่นเกมนี้อยู่ก็สามารถสอบถามได้ทุกคอมเมนต์นะฮะผมยินดีตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ คอนเทนต์ไหนที่ผมยังไม่เคยทำหรือว่าทำแล้วก็จะแชร์ไปให้ในคลิป YouTube จะเป็นคอมเมนต์มาให้นะฮะ แล้วก็เป็นสเปอร์ครับบุกขึ้นไปนำไปก่อนครับจาก ลูคัสมูล่าครับ ดูครับจังหวะจ่ายบอลมาของแฮร์รี่วิงครับเข้ามาข้างใน ฮาร์รี่ครับแทงเข้ามาจังหวะนี้ ไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ ดูครับ สอดเข้ามาจากแดนหลังครับจังหวะนี้ ไม่ล้ำหน้าจังหวะนี้ก็ดีมาก มูล่านี่ฤดูกาลที่แล้วแทบไม่ค่อยได้ลงเลยนะครับส่วนฤดูกาลนี้ผมเอาลงตัวจริงเป็นหน้าคู่กับเฮลิเคนเลยนะครับเพราะว่า คาร์ลอสวินิซิอุส กับกาเรตเบลเนี่ยผมต้องคืนให้กับสโมสรต้องสังกัดเขาไปนะครับ ของวินิซิอุสนี่ผมยืมมาจากเบนฟิก้านะฮะแล้วก็กาเรตเบลยืมจากเรอัลมาดริดนะครับ อันนี้เป็นฤดูกาลที่2ของผมนะครับในการคุมสเปอร์ พาเลซได้ทุ่มมาครับจังหวะนี้ ยังสกัดออกมาได้ครับลาเกลอนเอาขอครับเบิร์กวิง ซอน เคนครับ รอเพื่อนจ่ายเข้าไปข้างในครับตรงนี้ ลาเกลอนโยนเข้ามาจังหวะนี้ครับ ได้ไหมลุยได้ครับลูกนี้เข้ามาข้างใน สกัดออกมา บอลก็ยังฉลับไปฉลับมาครับ พาเลซก็ยังสกัดมาได้ ออกมาด้านข้างด้านซ้ายครับ คืนมาใหม่ ก็ยังถือว่า พาเลซก็ยังเจาะไม่เข้านะครับช่วง ต้นเกมนะฮะยังหาทาง เจาะจากด้านข้างนะครับ จังหวะโต้กลับก็ยังขึ้นไปได้ไม่สุดนะฮะสเปอร์ขออภัยครับพาเลซ เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็เป็นสเปอร์ที่มากกว่าครับสตีเฟนเบอร์วิงเปิดมุมเข้ามา มงสกัดออกมาได้จังหวะนี้ เคลียร์ได้ไหม เกือบพังประตูได้ครับจังหวะนี้เกือบจะได้เกมบุกอีกครั้งหนึ่ง เท้าเส้น ฟาวครับจังหวะนี้ บอยครับ ไปทำฟาวกลางสนาม โดนใบเหลืองนะครับจังหวะนี้ สกัดเข้าไปหนักหน่อยครับจังหวะนี้6 นาทีแรกครับใบเหลืองแรกมาแล้ว เป็นผู้เล่นของสเปอร์ครับ พาเลซครับ ได้บุกครับจังหวะนี้ รัตชิต มิโลเยวิช จ่ายเข้ามาจังนี้เข้ามายิงเหินข้ามคานนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวบุกอีกครั้งครับซา พาเลซ เปิดเข้ามาในน้ำมงไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ผู้เล่นของพาเลซสเปอร์ได้บุกมาบ้างครับลาเกลอนหักเข้ามาข้างในมูล่า จ่ายออกมานอกกรอบเขตโทษ วิงจะยิงเองไหมส่งเข้ามาข้างในครับดาลี่อาลียิงติดครับตรงนี้ พาเลซเคลียร์มาได้ซาฮาจะโต้ได้ไหม ไม่ได้ครับจังหวะนี้ภาพตัดไปฮะ พาเลซมาอีกครั้งครับโยนเข้ามาจังหวะนี้พักอกครับสกัดออกมาได้ล้มแต่ไม่ฟาวครับโยนมาเลยครับจังหวะนี้วิ่ง แล้วมาถึงมูล่าครับจับบอลลงดีมากแต่ไม่ขึ้นต่อครับส่งมาให้ข้างหลังฮะ แล้วเคนก็ป้ายออกไปซ่อนยิงเรียบร้อยครับจังหวะนี้ต้องบอกกันว่าจังหวะแรกเนี่ย มูล่าได้จังหวะหลุดเดี่ยวไปครับแต่ว่าแกไม่เลี้ยงเข้าไปฮะจ่ายคืนกลับมาให้เพื่อนนะครับ อาจจะไม่มั่นใจในความเร็วฮะบวกกับเห็นกล้องหลังของพาเลซมาเนี่ย ดูครับ และซอนก็เติมมาจากนอกกรอบเขตโทษครับฝั่งซ้ายดูครับ เห็นเนี่ยเห็นว่างๆก็จ่ายเข้าไปเลยครับยิง เรียบร้อยครับ2-0สเปอร์ขึ้นนำมาแล้ว เดี๋ยวขอปรับภาพให้มันพอดีพอดีนะฮะความเร็ว speed เกมมงเคลียร์มาได้ครับจังหวะนี้แถว2เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้เป็นสเปอร์ครับ ยังครองเกมอยู่ โอกาสยิงนี่8ครั้งครับตรงกรอบ3ครองบอล 70% กับ 30% ครับ เก็บบอลกลางสนามได้ครับตอนนี้ เป็นสเปอร์บุกเข้าใส่ครับ วิง ออกด้านข้าง อูริเย่ วิง อีกทีหนึ่งแทงข้างในให้มูล่า จากกลับมาให้เคนครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับกดด้วยซ้ายให้จังหวะนี้ ประตูที่3ครับมาแล้วได้จากแฮร์รี่เคนครับกองหน้าความหวังหนึ่งเดียวของสเปอร์ ก็ฤดูกาลนี้ผมก็กะว่าจะให้ตัวหลัก อยู่ให้เต็มที่ก่อนนะครับทั้งซอนแล้วก็แฮร์รี่เคนนะฮะเพราะมันมีฟุตบอลถ้วยรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ เดี๋ยวถ้าจบฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะผลการแข่งขันจะเป็นยังไงในพรีเมียร์ลีกและบอลถ้วยเนี่ยก็ กะว่าจะปล่อยขายนะครับแต่ต้องเป็นการขายที่เขามาขอซื้ออย่างที่ผมบอกไปนะครับค่าตัวจะได้สูง อาลี่เลี้ยงเข้ามายิงเรียบร้อยเข้าจังหวะนี้ อาลี่นี่ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มดีต่อเนื่องครับจากฤดูกาลที่แล้ว คู่กองกลางตัวรุกของผมเนี่ยใช้เป็นเดลี่อาลี่ฮะกับแฮร์รี่วิงนะฮะดูครับ ได้บอลมาจากนอกกรอบเขตโทษเลี้ยงตะลุยเข้ามาเลยครับไม่มีผู้เล่นพาเลทเข้าไปสกัดในจังหวะนี้ นี่ครับ พาเลทก็วิ่งตามมาไม่ทันครับบวกกับไม่กล้าสกัดครับเพราะเป็นในกรอบเขตโทษด้วยนะครับ ได้เตะมุมครับสเตเฟนเบิร์กวิง เปิดเข้ามาจังหวะนี้มงจี้ออกมาครับจังหวะนี้ แถว2สเปอร์เก็บได้ครับซอนใจเข้ามาข้างใน วิงครับเลี่ยงยิงลูกนี้ เล่นดีมากครับแฮร์รี่วิง มีผู้เล่นพาเลทบังอยู่2คนแต่แกก็ยังหาช่องยิงเข้าไปได้ครับจังหวะนี้แฮร์รี่วิง ดูครับมงเคลียร์แล้วมันไม่ขาดครับ ซอนจ่ายเข้ามาครับให้วิงเนี่ยนี่ครับบังอยู่2คนครับทั้งเคฮิลครับ แต่ปิดรัศมีการยิงของแฮร์รี่วิงไม่ได้ครับดูครับ ผู้รักษาประตูก็มองไม่เห็นนะเห็นอีกทีก็ปัดไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้ เข้าสู่ช่วง5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ พาเลทจะได้คืนมาไหมสักประตูครับตอนนี้ 4-0 แล้ว ยิงยังติดครับเด้งออกมาสเปอร์จะเอาไหมครับจังหวะนี้โต้ไหม โต้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ภาพไฮไลท์ตัดมาที่ รายชื่อผู้เล่นแล้วก็ status ครับ ทดเวลามา2 นาทีนะครับ แล้วก็หมดการแข่งขันในครึ่งแรกครับ พาเลทครับเจ้าบ้านตามหลังสเปอร์ผู้มาเยือน0-4ครับ ต้องบอกก่อนว่านัดนี้กองหลังเราเนี่ยที่โดนใบเหลือง ฟอร์มไม่ดีนะครับฟอร์มส่วนตัวโดยรวมในแมตช์นี้ 4.7 นะครับเดี๋ยวผมจะให้โทบี้อเลเวเรลเนี่ยลงมาแทนของ โจชัวฟอยนะฮะ เล่น กองหลังเหมือนเดียว กองหลังตำแหน่งเดียวกันครับแล้วก็สไตล์เหมือนกัน โอเค ด้วยสถิติเกมในครึ่งแรกเนี่ยผมอาจจะขอปรับ ฟังก์ชันในการบุกนะครับว่าให้เน้นมากขึ้นนะครับ เอริกไดเออร์ครับ เล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะฮะตัวกลางแล้วก็แบ็คขวานะครับ แต่ตอนนี้ ผมให้อูริเย่เล่นแบ็คขวาแทนนะครับ นี่ก็เดลี่อารี่ฮะ ผมจะใส่ทางด้าน นี่ครับ เพเด็กอิมิลฮอยเบียครับกองกลางชาวเดนมาร์ก ลงไปเล่นแทนเดลี่อารี่ครับแล้วก็เล่นตำแหน่งเขาถนัดด้วยนะครับ แล้วก็มาปรับแผน เกม attack เกมบุกซะหน่อยครับ จากที่ส่งบอลสั้นก็จะเป็นสไตล์ผสมนะครับทั้งสั้นยาวแล้วก็บอลตรงนะฮะแล้วก็กองหน้าครับจะเน้นในกรอบมากขึ้น โอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อแล้วครึ่งหลังผลการแข่งขันจะเป็นยังไง รูปเกมจะดีขึ้นไหมหรือว่าพาเลซจะตีตื้นกลับมาได้นะครับ ตอนนี้สเปอร์เราเปลี่ยนผู้เล่นไป2คนนะครับโทบี้อาเรเวเรลกับปีแอร์เอริกฮอยเบียนะฮะ พาเลซเปลี่ยนตัวครับมิโลโยวิชออกเอาคายูเต้ลงมาครับ คายาเต้ลงมานะฮะมงสกัดออกมาได้ครับจังหวะนี้เคลียร์ได้ไหมยังเคลียร์ได้อยู่ครับสเปอร์ จ่ายไม่ดีครับ จังหวะนี้ มันก็ฉกออกไปได้ยิงติดอยู่ครับตรงนี้ จะโต้ได้ไหมครับจังหวะนี้สเปอร์ เห็นครับยังไม่โต้ครับคือหลังอยู่ จังหวะนี้ฟาวครับ พาเลซได้ฟรีคิกด้านขวาครับ จะยิงเข้าเลยไหมหรือว่าจะเปิดเข้าไปครับจังหวะนี้ เปิดไปจังหวะนี้มง แกไม่ได้มงครับจังหวะนี้ผู้เล่นของ พาเลซครับเหมือนแกพักอกก่อนนะครับพักอกก่อนจังหวะนี้ค่อยมงเข้าไปครับบลุกครับ ยิงตีตื้นให้พาเลซครับเนี่ย ทำประตู ตีตื้นให้พาเลซขึ้นมาครับ1-5ในนาทีที่63ครับ เปลี่ยนอีกตัวครับเอาซาออกแล้วก็ชุบลงมาครับ พาเลซ ก็ ต้องการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพื่อให้เกมมันมิติแตกต่างขึ้นไปครับแต่จังหวะนี้เป็นสเปอร์บุกขึ้นมาครับตอนลากเข้ามา จ่ายเข้าในครับ ฮอยเบียร์ ออกขวาอูริเย่ แทงเข้ามาข้างในครับจังหวะนี้วิงลากเข้ามาแล้วกดซ้ายเรียบร้อยครับจังหวะนี้แฮร์รี่วิง ทางด้านผู้เล่นพาเลซนี่อยู่ห่างนะครับระหว่างกองหลังกับกองกลางนี่ทำให้มันมีช่องว่างครับดูครับจังหวะนี้ เนี่ยครับ มันหายไปหมดเลยฮะแล้วยิงบริเวณ เกือบๆตรงกรอบเขตโทษนะครับ แล้วไม่มีใครไปประกบแกเลยครับจังหวะนี้เป็นช่องเลยครับยิงเรียบร้อยครับจังหวะนี้ เป็นประตูขึ้นนำครับ6-1ของทางด้านสเปอร์ครับ วิ่งครับเก็บบอลได้ด้านกลางจ่ายคืนให้เลเกลอนวิ่งอีกทีหนึ่ง ออกขวาไปให้บูริเย่ฮะฮอยเบียร์ โดนสกัดได้ครับโยนมาครับสวนเลยพาเลซจังหวะนี้ เก็บบอลที่ยิงสวนเรียบร้อยครับซาฮา ต้องบอกก่อนว่าสเปอร์ของผมเนี่ย ส่วนมากลูกที่เสียจะโดนลูกแบบนี้นะครับคือโดนตัดจากกองกลางหรือไม่ก็แถวกองหลังหน้ากรอบเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามครับแล้วจะโดนบอลโยนมาอย่างนี้ครับ เสียลูกอย่างนี้ตลอดนะครับ ด้วยสไตล์ที่ผมเล่นคือ pressing ทั้งทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ แต่ว่าลายหลังผมไม่ได้ขึ้นสูงครับกลางๆแต่ว่าผม pressing ทั้งหมดของสนามครับอาจจะทำให้ หลังลอยแล้วก็ผู้เล่นลงมากันไม่ทันนะครับสเปอร์ได้บุกเคียวจอนิเคน ส่งมาให้กับทางนี้ครับซอนยิง คือเกมรุกเนี่ยมันไม่น่าห่วงครับห่วงแต่เกมรับเนี่ยครับวันไหนที่สเปอร์ผมยิงก็ยิงเยอะเลยครับ แต่วันไหนที่ยิงไม่ได้ก็คือแล้วหลังรั่วไปกันใหญ่นะครับเพราะมันเคยมีแมตช์หนึ่งฮะ ยิงเขาได้ก็จริงครับแต่ว่าหลังนี่เสียเยอะกว่ายิงได้นะครับ ก็มีผลนะครับโดยเฉพาะในรอบแบ่งกลุ่มหรือรอบน็อกเอาท์ที่ต้องแข่งเย่าเยือน away goal นี่สำคัญมากนะครับ ก็เป็นประตูที่2ของซอนฮองมินครับจังหวะนี้ เปียฮอยเบียครับจะได้ยิงฟรีคิก เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้ว นี่จะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นสักหน่อยครับเอา ชิเชนโก้ครับลงมาแทนซอนฮองมิน ให้เล่นตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ สไตล์เล่นตำแหน่งเดียวกันเลยครับถึงว่าชิเชนโก้จะไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรครับแกเป็นตัวรุกเล่นได้อยู่แล้ว ฮอยเบียบยิงเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ชกออกไปได้ครับจังหวะนี้ เปลี่ยนตัวครับสเปอร์ ต้องบอกว่าซิเชนโก้นี่ผมได้มาฟรีนะฮะจากแมนซิตี้นะครับหมดสัญญามา ก็ค่อยๆปรับตัวให้เข้าเพื่อนร่วมทีมครับ ผู้รักษาประตูของผมนี่เรตติ้งในนัดนี้ถือว่าน้อยมากครับ 5.6 คาซาเนกานะฮะ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมนะครับบัตแลนจะเปิดขึ้นมา พาเลซตามหลังสเปอร์อยู่2-7ครับ จะได้คืนอีกสักประตูไหมหรือว่าสเปอร์จะเอาอีกครับ โยนเข้ามาจังหวะนี้ เพกบอลได้ยิง เรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับ เสียบอล เขาไม่ได้ต่อบอลเขาเป็นการบอลโยนบอลหยอดเข้ามาเนี่ย จับบอลจังหวะแรกดีมากครับซาฮา เนี่ยไปปล่อยเขาเปิดแล้วมัน ข้ามกองหลังกับแบ็คขวามาพอดีครับเข้าไม่ทันครับจังหวะนี้ ไล่มา3-7ครับจังหวะนี้ทางด้านพาเลส แต่จะทันไหมครับอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็จบเกมการแข่งขันครับนัดนี้ครับสเปอร์ครับบุกมาชนะพาเลส7-3ครับ แต่ก็ต้องบอกว่านัดนี้ผมก็เสียประตูเยอะนะครับ เพราะว่าแข่งมาเพิ่งประมาณ 2 นัดนี่ก็ถือว่าเสียไป 4 ประตูแล้วครับ ก็ถือว่าเกมรับไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนเกมรุกนี่หายห่วงครับ แล้วมาดูเรตติ้งครับฟอร์มการเล่นนัดนี้เราเห็นได้ว่าฟอยกับกัสซานิก้าเนี่ยเรตติ้งต่ำมากครับในบรรดาเพื่อนร่วมทีม เพราะส่วนมากต่ำที่เล่นดีๆก็จะเป็นพวกกองกลางกับกองหน้านะครับ เนี่ยครับ 7-3 ครับ เปอร์เซ็นต์ครองบอลเยอะกว่าครับ ยิงเยอะกว่า ตรงกรอบเยอะกว่า แต่ว่าแผงหลังก็มีพลาดให้เห็นครับสเปอร์ และนี่คือผลการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกนัดที่ 2 นะครับเซาท์แฮมป์ตันครับ แพ้เชลซี 0-3 วูล์ฟแฮมป์ตันครับ แพ้เลสเตอร์ 0-1 อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับคาร์ดิฟไป 2-2 แมนซิตี้ครับดาร์บี้แมตช์บิ๊กแมตช์ครับ เจอลิเวอร์พูลแพ้ไป 0-3 วัตฟอร์ดแพ้นิวคาสเซิล 0-3 ครับ แล้วก็เบิร์นลี่ครับ ชนะฟูลแลมไป 5-0 ถือว่าแมนซิตี้เนี่ยเสียฟอร์มไปเยอะครับ แพ้ลิเวอร์พูลคาบ้าน 3-0 และนี่ก็คือผลการแข่งขันครับของผมแข่งไป 2 นัดนะฮะชนะ 2 นัด ยิงได้ 12 ประตูครับ เฉลี่ยนัดละ 6 ลูกนะฮะ แต่ว่าเกมรับก็ถือว่าเสียเยอะนะครับ เสีย 4 ประตู 2 นัดก็เฉลี่ย 2 ลูกนะครับ ซึ่งมันต้องแก้ต่อไปเรื่อยๆครับฟุตบอล เพราะฤดูกาลที่แล้วผมก็ยิงเยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าก็เสียประตูเยอะด้วยเช่นกัน อันดับตารางคะแนนก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ